นักชกจากมุมน้ำเงินนะครับ From the United States of America, from the blue corner, please welcome for the blue corner, please give it up to Kendu Irving.
หนุ่มจากนิวยอร์กสหรัฐอเมริกาครับ ผิวเข้มเลยครับแคนดูเออร์วิง เจ้าของส่วนสูงหนึ่งร้อยแปดสิบสองเซนติเมตรครับหนัก
twenty-three years of
หนึ่งร้อยสี่สิบห้าปอนด์ครับอายุยี่สิบ
for the record of twenty fight, fifteen wins.
สามปี โอ้โหมาซ้อมที่แฟร์เท็กซ์ซะด้วยครับ น่าสนใจครับ
From U S A, one hundred forty-five pound. นักชกในมุมน้ำเงินนะครับจาก ยู เอส เอ ครับสหรัฐอเมริกา และนักชกในมุมแดงครับจากประเทศไทย จากจังหวัดสุรินทร์ครับอายุ ยี่สิบหก ปี Please welcome from Thailand for the red corner สุทินเกียรติหมู่สี่
นักชกพลังช้างจากจังหวัดสุรินทร์ครับ นามว่าสุทินเกียรติหมู่สี่ วัยยี่สิบหกปีครับ วันนี้บอกว่าพกความมั่นใจมาเต็มกระเป๋าครับเจอกับนักชกอเมริกัน
จากสถิติการชกนะครับ แปดสิบ ครั้งชนะถึง หกสิบห้า ครั้ง
โอ้โหเฉียดร้อยครับสถิติของสุทินครับ
เสมอ ครั้งนะครับ นักชกในมุมแดงจากสุรินทร์ครับ
อ่ะเทียบข้อมูลครับยี่สิบหกกับยี่สิบสามปีครับต่างกันสามปีส่วนสูงนี่เป็นแคนดูครับสูงกว่าถึงเจ็ดเซนติเมตร แต่ประสบการณ์เนี่ยโอ้โหสุทินนี่ฟาดไปเป็นช่วงตัวครับ สดกระเก๋าครับแข็งแรงก็จะอยู่กางเกงน้ำเงินนะครับแคนดูเออร์วิงจากนิวยอร์กสหรัฐอเมริกา เก๋าก็สุทินกางเกงแดงครับ
ดูจากการยืนมวยครับเคดูเออร์วิงเนียนตาจริงๆครับ ได้ใหญ่กว่าพอสมควรอ้าวลื่นครับ
นี่ครับดึงนิดเดียวครับสุทิน โอ้ต้องบอกผู้ชมก่อนครับคู่นี้ชกกันแบบห้ายกนะครับเป็นคู่เอก main event ในวันนั้นครับ เพราะฉะนั้นดูกันยาวๆครับมวยไทยแบบเต็มรูปแบบครับ
ก็ยังไม่รีบไม่ร้อนครับตามสไตล์ของสุทินครับ เวลายังเหลือเฟือ เคนดูขยับเข้าไปครับ
โอ้ออกมาสวยครับแคนดูเบิ้ลซ้ายสองหมัดเลยครับ
แข้งหน้าบัดหน้าถือว่าใช้ได้เลยครับเคนดูเออร์วิง ออกได้รวดเร็ว แต่สุทินก็ยัง แหมค่อนข้างระมัดระวังตัวครับ แต่เจอขวาหน้าของสุทินบ้างครับ
พอเทียบกันนี่ ยาวกว่าพอสมควรเลยครับแอนดูแคนดูครับ
คำถามก็คือวันนี้สุทินจะเตะสะเทือนหรือเปล่า
โอ้โหทั้งยาวทั้งใหญ่ครับ <laughs> มีพยายามจะหมุนเวียงหมัดกลับหลังด้วยครับแคนดูครับ
แต่ว่ามันห่างไปนะครับ
โอ้สุทินครับกำลังเช็คระยะอยู่ครับแข้งซ้ายแข้งขวา
ชี้กระจับบอลระวังนิดนึง
เล็กน้อยครับ <laughs> อ่าจิ้มซ้ายแล้วก็ฉากออกมาครับสุทิน ตบซ้ายอีกทีครับ โอ้ย
โอ้โหเตะฝังครับ ก็เปิดเกมบุกอย่างต่อเนื่องเลยครับเคนดู ก็ดูแล้วไม่ได้ถอยเยอะอะไรมากมายนะครับส่วนใหญ่จะวนออกด้านข้างมากกว่า มาเรื่อยๆนะครับมาเป็นลมพายุฤดูร้อนเลยครับ มาเป็นระลอกระลอก
ก็อย่างว่าครับยกแรกครับสุทินครับอาจจะไม่เคยเจอกับนักมวยต่างชาติครับ และต่อยแบบห้ายกนี้แหมมันต้องวางแผนวางกลยุทธ์ครับ จะไปโถมหมดทีเดียวนี่เกิดเอาเขาไม่ลงนี่ก็โหเหนื่อยครับ
โอ้โหหลุดก็เจอสิครับ วันนี้ยังสงวนท่าทีอยู่ครับยกแรกของสุทินเกียรติหมู่สี่
<laughs> อาจจะเก็บข้อมูลอยู่ครับ ส่วนแคนดูครับจริงจังมากครับดูภาพช้าครับนี่เป็นแข้งซ้ายของสุทินครับซ้ายหน้า โอ้เตะเข้าข้อเลยเหมือนกันนะครับ
นี่ก็เต็มเต็มเหมือนกันครับแข้งของเคนดู
โอ้โหเหมือนกันเลยครับ เพียงแต่คนละด้านเท่านั้นเองครับ จับแล้วต่อยหมัดขู่ครับดูครับ อ่ะกรรมการก็นักมวยเก่าครับกฤษดาพลตื้อหรือว่าแสนเก่งกีฬาสปอร์ตครับ แคนดูยังเป็นฝ่ายเดินหน้าครับส่วนสุทินนี่รอดักจังหวะอยู่ครับ
ยกนี้เริ่มจะมีตัดล่างเลยนะครับสุทินครับโอ้โหแต่ว่าความหนักความแรงยังมีมาครบถ้วนครับเคนดูเออร์วิง
อ่ะเตะติดบังครับเคนดู อีกศาสตร์หนึ่งของมวยไทยที่ฝรั่งยังต่างชาติยังทำได้ไม่ค่อยดีก็คือการเก็บอาวุธนะครับ คือการยกบังครับซึ่งตรงนี้ครับนักมวยไทยยังค่อนข้างทำได้ดีกว่า
โอ้โหดูการสอดแขนดูการไล่แขนครับ ตีแล้วครับมาแล้วคนละทีสองที
โอ้เคนดูนี่ฝึกมาดีเลยครับจากแฟร์เทคครับโอ้ไล่แขนเป็นซะด้วยครับ โอ้ไม่ง่ายแล้วครับสุทิน โอ้แต่แข้งซ้ายยังดีอยู่ครับแม่ โอ้แคนดูครับเป็นสัญญาณเตือนว่าหลวมเมื่อไหร่โดนแน่ครับ
เริ่มจะมีหมัดมาแล้วนะครับเคนดู
โอ้ย จะปักศอกครับแม่ เฉียวไปครับเอาไตหลุดอีกสุทิน นะหลุดบ่อยไม่ดีนะครับ
โอ้โหน่าจะต้องอาศัยลูกฉาบฉวยแล้วแหละครับสุรินทร์เพราะว่าอาสุทินนะครับ เพราะว่าเคนดูนี่เดินบุกนี่น่ากลัวจริงๆ ไต่พับในครับ
โอ้แลกกันคนละแข้งครับอ่ะ
เนี่ยครับโอ้โห แม่พยายามอย่าหลุดนะครับเพราะหลุดนี่โดนคืนแล้วมันเจ็บนะครับ
โอ้แล้วที่สำคัญคือเคนดูแกเร็วมากครับ
ในขณะเป็นมวยขวาด้วยกันนะครับ
โอ้
ฟันศอก
อ่าอ่าแม่ วงในนี่ยังรัดป้องกันตัวได้ดีอยู่ครับสุทิน โอ้ยเตะเต็มแข้งเลยครับต่อยวืดเลยเคนดู
โอ้ถอยแล้วเตะดูแล้วไม่สะเทือนเลยครับ ได้ใจเลยครับตอนนี้เคนดูเออร์วิงครับ ประกบตี ซ้อไปที่หน้าขาครับ
ติดบังครับ แต่หมัดซ้ายทีครับโอ้จะหักศอก โอ้เฉียวไปครับโอ้แต่โดนหมัดซ้ายครับสุทิน
โอ้โหนี่แหละครับปะทะกันไปปะทะกันมาในความใหญ่ของเคนดูเริ่มจะสร้างปัญหาให้กับสุทินแล้วล่ะครับ
โอ้ลูกเก่านี่ต้องงัดออกมาใช้หน่อยแล้วล่ะครับสุทินครับโอ้สถานการณ์ ดีขึ้นเรื่อยๆครับเคนดูเออร์วิงดูภาพช้าครับ
หมัดหน้าครับทำได้ดี หัวซ้ายไปนี่ไม่มีสะดุ้งเลยครับ แล้วเดินบุกเข้ามาแต่ละทีนี่ น่ากลัวครับ
แข้งต่อแข้งนี่น้ำหนัก ไม่เป็นรองเลยนะครับ สุทินจะดึงศอกกลับครับแหมดีว่ามันไม่โดนครับ โอ้ศอกนี้ของเคนดูก็วืดไปครับ อ่ะเข้าสู่ยกสามครับเดินหน้าเหมือนเดิมครับเคนดู
ต้องดูครับว่าแข้งของสุทินจะสกัดเคนดูวิ่งอยู่ไหม แม่มีบัตรหน้ามาตลอดครับคลำทางแล้วก็ตามด้วยแข้งขวา
เริ่มจะลำเลียงมาเรื่อยๆครับจากสุรินทร์ครับแข้งของสุทินครับ
สุทินมาจากสุรินทร์นะครับแล้วก็สุรินทร์ก็เป็นบ้านเกิดของสุทินด้วยครับ
ถ้าเกียรติหมู่สี่นี่มาจากสุรินทร์ครับถ้าเกียรติหมู่เก้ามาจากบุรีรัมย์ครับ
โอ้ตอนนี้ได้ใจแล้วครับเคนดูครับ เดินบี้เดินขยี้เดินบทมาแล้ว
อ่ะต้องเตะเยอะๆหน่อยครับสุทิน
โอ้โหหลุดแม่ดีว่าเคนดูยังฉวยโอกาสไม่ได้ครับ
โอ้ผวาเหมือนกันครับเคนดู
หมัดแยบครับคลำทางไปโอ้แข้งขวาติดบัง
มาแล้วแข้งขวา อ้าวเคนดูคืนด้วยแข้งซ้ายครับ เตะหลุด
โอ้โห
เสียบโอ้ทำดีครับ
แม่ก็ถือว่าเก็บเล็กผสมน้อยไปเรื่อยๆครับ โดนไปเยอะๆนี่ก็น่าจะมีช้ำบ้างนะครับเคนดู วงในครับวงในว่ายังไงยังไม่ชัดครับต่างคนต่างยกขาบัง แม่เดินเต็มสูบจริงๆแล้วครับเคนดูถีบยันไว้ครับสุทิน
โอ้ยเสียบซ้าย
วงในก็ดูเหมือนว่าเริ่มจะชัดเจนขึ้นมาเรื่อยๆแล้วครับสุทิน โอ้โห
โอ้ย เต็มเต็มครับ
แม่ไม่เคยหลอกหญิงแต่ว่าวันนี้มาหลอกเคนดูครับ
อ่าเคนดูชักเริ่มเริ่มจะหลงแล้วครับหลงเหลี่ยมของสุทินแล้วครับ อ่ามีขยับหลอกเตะขวาครับดูเตะและคาอีกต่างหากครับ
โอ้โหเริ่มจะแสดงความเขี้ยวขึ้นมาเรื่อยๆเลยครับ
อ่าอ่าทางไปสุรินทร์ไปทางไหนครับ สุทิน อย่ามาหลอกแค่ดูโอ้ย
โอ้โห โอ้เริ่มจะเดินมาโดนแล้วครับอ้าวชะงักครับ ขยับมานี่หวดป้าบหวดป้าบครับมาอีกแล้ว
มาอีกโอ้โห โอ้สถานการณ์นี้มันปรับเปลี่ยนในระยะเวลาอันสั้นๆนะครับสุทิน
โอ้โหเหมือนพลิกฝ่ามือครับแป๊บเดียว ยังไม่ย่อท้อครับ เคนดูเออร์วิง
จิ้มซ้ายไม่ถึงครับโอ้ยโดนอีกแล้วครับเคนดูโอ้แล้วดูคาไว้ครับ รัดตีก็ไม่ได้ครับเคนดูโอ้โห โอ้จังหวะมันรวนไปเลยครับเคนดูเออร์วิงครับ โอ้ผ่านสามยกครับสถานการณ์เริ่มทวีความเข้มข้น ผ่านไปครับสามยกครับสถานการณ์เริ่มดีขึ้นเรื่อยๆครับสำหรับสุทินเกียรติหมู่สี่ไปดูภาพช้าเลยครับ นี่ครับจากยกที่สามเริ่มดักเตะได้ครับ ขณะที่เคนดูก็ดูเริ่มจะแหมหลงเหลี่ยมของสุทินไปหูดูนี่ครับดักเข่าครับ เต็มๆเลยครับ
นี่นะครับนี่คือจุดเริ่มต้นเลยครับจากนั้นก็ดีขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ หัวแข้งขวาเต็มๆพอได้แล้วก็คาไว้ให้เห็นชัดๆครับ โอ้ถ้าต่อยแบบนี้นี่ก็แฟนๆ เชียร์ไว้ก็สบายใจเลยครับสำหรับสุทินเกียรติหมู่สี่ครับโอ้โห
โอ้ ทักทายด้วยแข้งคุรับ
พ่อค ณ รีบไปไหนครับ
อ่าครับสุทินจะตอบแทนอย่างไรครับอ่าดู
โอ้ก็ต้องเร่งตัวเองขึ้นมาแล้วครับเคนดูวิ่งครับเขารู้นะครับว่ายกที่แล้วนี่เขาทำได้ไม่ดี
โดนดักเตะอีกแล้วครับ ถีบทำลายจังหวะ แข้งซ้าย
โอ้ถ้าเดินเข้ามาแบบนี้จังหวะสองของสุทินถ้าแม่นๆนี่ โอ้น่าจะสร้างความบอบช้ำให้กับเคนดูเออร์วิงได้แหละครับ อืมแต่แข้งนี้ยาวจริงๆครับเคนดู
อืม โอ้ขาแกยาวครับโอ้ลูกนี้ก็ตั้งติดบังครับ นี่ครับแบบนี้ครับเต็มเอวครับ อ่าแต่แข้งซ้ายโดนบังครับแต่หลุดโดนสิครับ
แม่ดูเหมือนว่าจะเริ่มผ่อนคลายขึ้นเลยครับสุทิน ในขณะที่เคนดูครับจังหวะเริ่มจะขาดขาดเกินเกิน
โอ้แล้วอีกอย่างเริ่มมีอาการหายใจแรงครับเคนดู โอ้จับแล้วก็เตะคืนเลยครับสุทิน ติดบังอีก
กลายเป็นตัวใหญ่แต่ตัวเล็กไม่สะเทือนแล้วล่ะครับแต่ว่าตัวเล็กที่ทำความลำบากใจให้กับตัวใหญ่ป้ายหน้าบังหน้าวงในตี
โอ้โหตีขาอีกต่างหากครับสุทิน ดูจากอาการเคนดูนี่ หายใจแรงครับ
โอ้โหโหเสียงดังฟังชัดครับแข้งขวา แม่ตอนนี้ร่างทองน่าจะมาแล้วล่ะครับสำหรับสุทิน
จับจับแล้วยังไงครับหวดครับ
แต่ตอนนี้ความมั่นใจนี่น่าจะอยู่ทางด้านของสุทินแล้วล่ะครับ
โอ้เปิดตัวดูหงอยๆครับสุทินครับแม่แต่พอเริ่มเข้ายกสามยกสี่นี่ แม่อย่างที่บอกร่างทองทรงประทับแล้วครับ
ก็ถือว่าเป็นเขตแดนของเขาเลยละครับสาม สี่ ห้า แต่ตอนนี้ยังอยู่ในช่วงยกที่สี่นะครับ โอ้โหเข้ามาเจอแข้งข้วาครับ
โอ ย ยกเทไปก็ไม่มีผลอะไรครับเคนดู ขยับขยับ หวดอีก โอ้อยู่ๆแกก็หมัดหายไปเลยครับเคนดูเออร์วิง
โอ้ดูแล้วมีความกังวลใจเลยครับเคนดู โดนเยอะแล้วมันขาดความมั่นใจครับ
โอ้จะออกอะไรนี่ดูตะกุกตะกักไปหมดนะครับ
แค่จังหวะนี้ดูช้าไปกว่าสุทินหนึ่งจังหวะแล้วครับ ขณะสุทินเตะหลุดนี่ยังไม่โดนอะไรเลย
โอ้วงในก็ทำอะไรสุทินไม่ได้ครับ โอ้สถานการณ์ เริ่มจะไปทางสุทินแล้วครับโอ้ผ่านสี่ยกครับ
ยิ้มเลยครับชูกำปั้นเข้ามุมเลย
โอ้รู้แล้วครับสุทินคุมสถานการณ์ได้แล้วครับเคนดูครับยังเหลืออีกยกครับอ่ะดูภาพช้าก่อนครับ
ก็ดีขึ้นเรื่อยๆเลยครับสุทินเกียรติหมู่สี่นี่ครับแข้งขวา แต่หมัดตอนนี้ทำอะไรสุทินไม่ได้แล้วครับ ทำได้อย่างเดียวคือใช้ความใหญ่ครับพยายามเดินเข้าบท
นี่ครับเข็นแล้วโดดเข่าลอยใส่ครับ แม่ดีว่าโอ้โหแข้งนี้ครับ เต็มเต็มครับ โอเคดูยกเทจริงครับแต่ไม่มีผลอะไรครับอ่ะมาดูยกสุดท้ายยกตัดสินครับยกที่ห้า
โอ
โอ้
ยห้มัดขวา
ย
โอ้โหยังประมาทไม่ได้นะครับตอนนี้เขาไม่มีอะไรจะเสียเลยครับเคนดูเดินเข้าใส่แล้ว แหมเปิดดีครับยกนี้
โอ้โหเกือบเสียท่าครับสุทิน
แทบจะวิ่งเข้าหาเลยโอ้รัดเอวครับรัดเอวแบบนี้
อ่า ก็เป็นสัญญาณบ่งบอกแล้วครับว่าเป็นการคุมแล้วล่ะครับสุทิน
โอ้เข้ามาเจอเข่าวงในกดมาโอ้โหชิงตีก่อนครับเคนดูตี
โอ้ตีไม่มีน้ำหนักครับเคนดู
ก็เหมือนลักษณะเหน็บเหน็บเลยครับ อืมออกมาชกในเกมตั้งรับอีกครั้งหนึ่งครับสุทิน คอยบังคอยเก็บอาวุธแล้วแบบนี้ โอ้ยหุกซ้าย
โอ้ยก็วืดไปครับ แข้งซ้ายเนี่ยครับไม่วืดครับ หมัดก็ยังไม่เข้าโฟกัสครับ แล้วดูการลัดไล่แขนของสุทินเนี่ยครับ ข้างล่างเขาตั้งกำแพงยกขาขึ้นมากันไว้อีกครับโอ้อึดอัดครับเคนดู
หมัดขวาสุดหมัดนี่ไม่ถึงนะครับ ตอนนี้คนที่อึดอัดที่น่าจะเป็นเคนดูเออร์วิงแล้วล่ะครับ แหมโจทย์ใหญ่มันต้องตีให้แตกครับ ทำยังไงที่จะต่อยน็อกไปเลย
โอ้ย
แต่ยิ่งเดินก็เหมือนยิ่งไปโดนเลยครับ
โอ้โห โอ้ทะเลอะทะล่าไปหมดครับดูสติสัมปชัญญะนี่หลุดลอยไปแล้วครับเคนดูตั้งสติหน่อยครับ
ใจก็คงอยากจะเอาคืนเลยครับ
อ่ะ
อ้าวฟันศอกอ้าวพยายามฟันศอก แต่ก็ได้แค่ลุ้นได้แค่เสียวเลยครับ
โอ้ทีมงานก็ตะโกน let's go come on come on ครับโอ้แต่โอ้โห สีบทยาครับเคนดู
ถือว่าเป็นลูกติดพันนะครับลูกนี้
อ่ะขออีกสักเตะหลุดอีกแล้ว อ่ะโดนดักต่อยอีก
เข้ามารวบเลยครับ สอดแขนไล่แขนกันชิงความได้เปรียบ
โอ้เต้นเลยครับสุทินอ่ะเคนดูจะเอายังไงครับ ไม่ถึงอีก โอ้โหแทบจะวิ่งเข้าใส่เลยครับ
โอ้โห
โอ้ย
หมัดหน้า
แหมต้องระวังครับ โอ้พี่สงยังมีอยู่ครับเคนดู
ทั้งหมัดทั้งศอกครับตอนนี้ทั้งต่อยทั้งงัดหมดยกสุดท้ายครับ
โอ้ ครบห้ายกครับ โอ้โหเนี่ยครับสุดท้ายครับไล่ต่อยกันแทบตายครับก็เพื่อนกันครับ โอ้ครบสามยกครับครบห้ายกครับ ภาพช้ายกสุดท้ายนี่ครับเปิดมานี่โดนก่อนเลยครับสุทิน
โอ้ถือว่าความตั้งใจสูงเลยครับต้องต่อยน็อกครับเคนดูเออร์วิง แต่ว่า มือไม้ของสุทินนี่ก็เร็วเหลือเกิน นี่ดักเข่านะครับ ได้เสร็จแล้วก็เก็บอาวุธครับไล่แขน นี่หลุดไปครับ อือหือมองหางตา ก็เดินเข้ามาโดนจริงๆครับยกนี้เคนดูเออร์วิง นี่ได้มาซ้ายหน้าครับ โอ้โหแล้วก็มาแล้วครับทั้งศอกทั้งหมัด
เอาละครับและผู้ชนะนะครับสำหรับคู่นี้นะครับได้แก่ And the winner is นักชกในมุมแดง
แล้วก็เป็นสุทินเกียรติหมู่สี่ครับมา มาโชว์เอายกสามยกสี่ครับเตะขาดเลยครับชนะคะแนนไปครับ